หนูของเรานะครับต่ออีกนะฮะก็คือหนูเรานะครับเราเลี้ยงเองจากฟาร์มนะครับผมเราเน้นคุณภาพคัดอย่างดีคัดสรรอย่างดีนะครับต้องได้เกรดนะครับถึงจะนำให้ผู้บริโภคนะครับได้บริโภคนะครับไม่ใช่ว่าหนูแบบไร้คุณภาพเราคัดสรรอย่างดีให้ทุกท่าน ได้หนูที่คุณภาพได้รับประทานหนูคุณภาพนะครับผม ของเรานะครับเป็นเจ้าของฟาร์มเองเลยนะครับผมของเรานะครับอยู่นะครับOTOP นะครับผ่านมาตรฐานOTOPอยู่กระบวนการอย.เจ้าเดียวเจ้าแรกในประเทศไทยนะครับอย่าลืมนะครับคิดถึงหนูสดสะอาดถูกหลักอนามัยนะครับคิดถึงหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับผมขอบคุณมากครับ โอเคครับนึกถึงคุณภาพนะครับนึกถึงหนูพุกใหญ่อุดรฟาร์มนะครับฝากด้วยนะครับนี่ครับ